ทุกคนค่ะ
ครับน้องคนต่อไป
MUT45 ค่ะ อิง รดามณี กาญจนรัตน์
โอเค หยิบเลยค่ะ
นะครับน้องอิงอยากได้อะไรเอ่ย
อ่ะมันหมดแล้ว
ยังไม่หมด เปิดด้านข้างได้เลยครับ
ได้ไหมเอ่ย
พี่ก็ลุ้นไปด้วยนะ โอ้ได้เหมาะเลย
สเต็กเนื้ออกไก่ค่ะ
สเต็กเนื้ออกไก่โมชิโอะครับ
โมชิโอะ
ตรายูฟาร์มนะคะ keyword เราคือ softly elegance ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่อกไก่ธรรมดา
เดี๋ยวเชิญในเซตได้เลยครับ
เป็นอกไก่เบญจา แถมสูตรเนี่ยนะคะ เราได้มาจาก เชฟหนุ่มด้วย เชฟหนุ่มซึ่งเป็นเชฟที่ได้มิชลินสตาร์ใช่ค่ะ
เชฟหนุ่มธนินทร์นะครับ
ได้มิชลินสตาร์1ดาวด้วยนะคะ
เป็นเมนูจากเชฟเลย
ใช่เชฟมาช่วยเราคิดค้นค่ะ
นะครับ ทีนี้ไก่เบญจามีคุณสมบัติที่ดียังไงครับต่างจากไก่ทั่วไปยังไงครับพี่พลอย
ได้เป็น โอ้ มันเลิศมากค่ะ เพราะว่าไก่ปกติมันจะแห้งกระด้างเนาะแต่ไก่เบญจาค่ะ เราเลี้ยงด้วยข้าวกล้องเป็น superfood ทำให้ไก่เราเนี่ยก็เป็นซุปเปอร์ไก่เหมือนกัน เพราะว่าเนื้อนุ่มหวาน ฉ่ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปลอดสารปลอดภัย ถ้าใครเคยดู TVC ของเรา ตัว ยูฟาร์มเราพาไปดูในฟาร์มเลยว่าไก่เราเลี้ยงดีมีความสุขนะคะ
ก็คือเป็นไก่ที่ทาน superfood ทำให้ไก่นุ่มชุ่มฉ่ำกว่าปกติถูกไหมครับ
แน่นอน ใช่แล้วค่ะ
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับพี่พลอย
7-Eleven ค่ะ ตัวนี้เนี่ยใครได้ลองเราจะรู้เลยว่ามันต่างมาก เพราะว่าสูตรเราไม่ธรรมดาค่ะ เทียบเท่าจานจากมิชลินเลยเนาะ โอ๊ยบังเอิญมากเลยอ่ะ สีแผกกับสีเสื้อน้องกลืนพอดีเด่นมากเลย
อีก10 วินะครับ10 วิสุดท้ายครับ
ช่วยพี่พลอยนับหน่อยค่ะ
7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับขอบคุณครับ
5